มาดูคลิปใหม่ของเราครับเนี่ยพานแคมจะทำอะไร
อันนี้กระปูลุยสวน
กับปูลุยสวน ของพานแคมนะครับ มาดูหน้าแกโอ้ควัน พานแคมเนี่ย ทำ กระปูลุยสวนครับ พานแคมมาจากไหนครับ
โอ้ยเอามาแต่คุดกระปูง่าย
ทุดงมานะครับเพิ่นทุดงมาเพิ่นมาพบกัน เพิ่นเอกปูลุยสวน คอนเทนต์นี้กับคอนเทนต์นั้นคอนเทนต์ของแกเป็น จีปูวันนี้เราจะ เฮ็ดเพียง
กระปูลุยสวน
กระปูลุยสวน ของพานแคม ปูเราขุดมาจากทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ยำเนี่ย มาดู โอ้พานแคมเราพี่มาเห็ดกับเข่าเป็นแซ่บแซ่บ ไฟของเราเตาแก๊สของเราเตาแก๊สโบราณนะครับ มาดูกันนะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องของสายมัญญาติหรือเขวันโตอาราบิก้า มีแต่แนวกินนะครับผม โบก็อยาก มีแต่แนวกิน ทีมงานแน่นครับ เราจะทำอาหารกันกิน ของพานแคมนะครับวันนี้โอ้โหอาหารบอกคำเดียวว่า ไฟลุกกันช้าๆเป็นไงเชฟแคมใส่อะไรบ้าง
ชูรสครับชูรส
ชูรสโอ้โห
โอ้ ยังไงพี่ก้า
มันน้อยครับ
กระปูครับ
โอ้รายการ
กระปูลุยสวนครับของเชฟแคมครับอันนี้พานแคม โอ้ยเสียงพี่หาเจ้ย
โอ้
ว้าวปุ๊บปุ๊บ โอ้มีไฟลุกคือพ่อไปแล้ววันนี้เป็นอย่างเงี้ยเป็นพานแคม พานแคม
ขอทวนขอสว่านยังไง ลงมา
เอาเชฟที่จะมาปะทะกับเชฟ พานแคมนะครับ วิธี ว้ายเฮียมันโอ้เฮียโอ้ยยังอยู่เขาว้ายเอ้ยคือเก่าว้ายยังอยู่เต็มกระทะโอ้เต็มกระทะเหมือนเดิมโอ้โหสูตรเรา
เดี๋ยว
<laughs> โอ้พานแคมอย่าไปครวงเหมือนเขานะครับโอ้โหอาหารบอกเขาเนี่ยโอ้ยอ่อนกับกูทำไง เป็นอะไร พานแคมของเราทำอาหารกันกินหน้าตาแข้งข้างครับถึงมีหนวดแต่ไม่ตรวจนะเอ้ยแกผัด
โอ้ไหม
ลุยสวนไหม
ปลากายกระปูลุยสวนครับ
โอ้บุลุยสวน อย่างอะไร
มา เอานี่บัตร
เอายังไป
นี่
ไปตามไป อะไรนะ ผัก
ใบบัวบก
ใบบัวบกคือใบอะไร
ผักนอกบ้านเฮาครับผักนอกผักนอก
ผักนอกผักนอกบ่หรือ
ผักนอกผักนอกผักนอกบ้านเฮานี่แหละ เอาตามขางเฮือนขางชั้น
อาหาร อยู่ในริมห้วยของเรา
มาแล้วมาแล้ว
ไม่กระยากอท่า
ใส่ผักหนอก หรือใบบัวบกโอ้เสียงเหมือนบางไผ่จะขึ้นจากห้าง อ่าฮะ บอกเลยคำเดียวว่าลุยสวนไหมหรือลุยทุ่ง
ลุยสวนเจ้า
โอ้ โมยลุยทุ่งเนาะ
อากาศเด้อ
โอ้พานแคม
เป็นงาน
ผัดใส่ผักหนอกนะครับมาดูของเชฟแคม เชฟแคมของเรามาดู
คัน
พานแคม
นั้นบุเลียมือน่ะให้เตะคนก็ได้ เอาบ่อยใส่ซ่อนได้ให้ยิบได้
ขอบคุณครับที่เข้ามาชมมาติดตามนะครับ จานของเราครับเชฟติ้วมา โอ้โหอย่าไปแกว่งนะครับ
หอมดี
เพราะว่าจะไม่ได้กินปู <laughs> โอเคครับรับประทานกัน เชฟแคมนะครับ เชฟแคมหรือพานแคมของเรากินยังไงเชฟ
เอาผักหนอกมาพันน้ำ
กินก็เอา
แก้ช้ำใน
แกช้ำใน คนที่ช้ำใน
แค่เป็นเพียงคือช้ำใน
ก็ผักครับเลย
อกหักมา
ขันบัวเลียมือให้เตะ
เป็นได้ไง
เลือก เจ้า
เดี๋ยว
หนังหน้านะ
ทำเพื่อ
ไม่ได้พี่ได้บ่
มาดูปูลุยสวนของเรานะครับ
ไม่ได้มา
ของพานแคมทำ แกทำแบบว่า เอากินดิครับดูพานแคม
ผมวันนี้กระซิบเด้อ
ไม่ได้ยากดอกอยู่กับเชฟวันตัวเลยพี่กา ดูแกครับแกพันผักบักผักนอกหรือใบบัวบกของเรา โอ้ย
ขอบคุณครับ
เป็นไง
กี่คำกี่คำก็คือเก่า
มันคือเก่า อย่าบอกว่าแกโกนหนวดนะครับแกโกนหนวดไม่ได้เพราะว่าหนวดตัวนี้แกว่าจะไปไถเมียแก
โกนมาแล้วเมียป๋า
กลัวเมียปะนะครับหนวดตัวนี้ <laughs> สินะสังมาด้วยเอ้ย เยอะแยะโอ้โหคอนเทนต์เราครับเชฟติ้วเป็นไงเชฟติ้วคนละลองรับประทานชิม
กินทั้งกระดองนะครับผม
มาดูของเชฟติ้ว
กินกระดองก็ได้กรอบ
โอ้เชฟติ้วก็เด็ดอร่อยเหมือนกัน
กินไหนบ้างครับเองเลย
ถ้าทอดถ้าผัดมันกินได้หมดครับปูนาพาโชคของเราหรือปูนาบ้านเรา
เพื่อนทำข้าวอร่อยมากเลย ปูนาเมื่อคืนนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปขุดต่อ
เรามาแบบนี้ดู
ไป
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
เอาแล้วเนี่ยเอาแล้วเนี่ยจักสองใบแก้อกหัก
แจ๋ว
กันอกหัก กูอยากกูอกหักกันอยู่กูไทยอยู่เลย
เดี๋ยวครับผม คนถ่ายไม่ได้กินนะครับผม
ผมไม่ได้กินครับวันนี้เชฟไก่หรือ
แค่แซ่บเลย
วรุสันอาราบิก้าจับกล้องเอง
ก็ดูหามนะ
ขอบคุณครับคนไม่ได้เข้าชมมาแล้ว
อร่อยครับอร่อยอร่อยครับผม
อ๋ออย่าเข้ามาได้อร่อย
ขอแนวเลย
เอาดีบวชจิมของเราแล้วครับ อยากได้นาฬิกาบอกแกเลยครับสั่งมาเลยนะครับ แกขายนาฬิกา มีเวลา
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับคนที่เข้ามาติดชมติดตามผมหิวแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย